ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาต่อกันเรื่องของ future tense นะคะ future tense of uh, the verb in Russian นะคะ future tense of verb in Russian กันนะคะ ก็ในคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะ เราได้บอกไปแล้วนะคะว่าเอ่อ future tense นะคะ ก็แค่เติมคำว่า will หรือว่า будет เข้ามาข้างหน้านะคะ จะลองยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ให้ดูกันนะคะ ประโยคว่า вы นะคะ будете นะคะ слушать นะคะ ฟัง радио นะคะ วิทยุนะคะ question mark แสดงถึงคำถามนะคะ ไหมนะคะ รูปประโยคตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น subject นะคะ subject บวก будет นะคะ หรือว่า will นะคะ будет หรือว่า will หรือว่า will นะคะ แปลว่า will นะคะ subject บวก будет นะคะ บวก verb อะไรก็ตามแต่จะต้องเป็น infinitive นะคะ หรือว่ารูป original ของ verb แล้วก็บวกคำนาม หรือว่ากรรมนะคะ นั้นๆนะคะ กรรมนั้นๆ ก็คำว่า будет นะคะ ผันตามผู้พูดนะคะ subject นั้นๆนะคะ ผัน ผันตาม subject แค่นี้เองนะคะ ก็คือรูปประโยคนี้นะคะ ก็ไม่ต้องผันเอ่อ verb คำไหนเลยนะคะ ผันแค่คำว่า будет อย่างเดียวนะคะ ซึ่งคำว่า будет นะคะ ก็จะผันตาม subject ข้างหน้านะคะ ก็ผันธรรมดาเลยนะคะ การผัน subject ก็ได้สอนไปในคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้แล้วนะคะอ่ะคำนี้แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าอะไร ก็คือคุณจะฟังวิทยุไหมนะคะไหม question mark ก็คือไหม ไหมนะคะไหมคุณจะฟังวิทยุไหม Вы будете слушать радио นะคะ Вы будете слушать радио นะคะถ้าเกิดเป็น positive นะคะ positive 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 คำตอบที่เป็น positive นะคะ ก็ตอบว่า да я буду я буду แล้วก็ประโยคหลังนี้ลอกมาเลยนะคะ слушать радио นะคะ Я да я буду слушать радио นะคะ Я да я буду слушать радио ถ้าเกิดว่าเป็น negative นะคะ negative ถ้าเป็น negative ก็ตอบว่า нет นะคะ ไม่นะคะ нет я не буду ก็ลอกมาเลยนะคะ เหมือนข้างบนเลย слушать радио нет я не буду слушать радио นะคะ нет я не буду слушать радио เราแค่ใส่คำว่าจะนะคะ หรือว่าคำว่า will นะคะ อันนี้เข้าใจง่ายก็แค่เติมว่าจะ แล้วก็ทำอะไรทำอะไรก็คือ verb ที่อยู่ข้างหลังนี้ค่ะ จะบอกว่าคุณจะทำอะไร อย่างเช่นอันนี้ слушать ก็คือคุณจะฟัง ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็น читать นะคะ ก็คุณจะอ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อ говорить นะคะ คุณจะพูดนะคะ แล้วเป็น обед นะคะ คุณจะกินอาหารเที่ยงนะคะ ก็ใดๆก็แล้วแต่ว่าไป แต่ว่า verb ที่ต้องผัน verb ที่ต้องผันก็คือ будет นะคะ อันนี้คือ verb ที่ต้องผันนะคะ verb ที่ต้องผันก็แค่ผันผันตัว будет อย่างเดียวนะคะ แล้วก็เอ่อ verb ข้างหลังนะคะ remain the same ไปเลยนะคะ เป็นรูป original ไปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องผันอะไรแล้วนะคะ แค่นี้เลย ก็แค่ต้องจำว่า ถ้าเกิดว่ามี verb будет แล้วนะคะ verb ที่ตามหลังมาเป็นรูป infinitive หรือว่าเป็นรูป original ไปเลยนะคะ ไม่ต้องผันแล้ว พวกเขาจะดูทีวีไหม พวกเขาจะดูทีวีไหม Они будут смотреть นะคะ Т Р Е Они будут смотреть телевизор นะคะพวกเขาจะดูทีวีไหม Они будут смотреть телевизор ก็จะคือ subject นะคะ อันนี้เป็น subject บวก will บวก verb infinitive บวก noun หรือว่า กรรมนะคะบวก noun หรือว่ากรรม ก็จะคือพวกเขา จะดูทีวีไหม พวกเขาจะดูทีวีไหมนะคะ พวกเขาจะดูทีวีไหม будут นะคะ จะเห็นลงท้ายด้วย ут ในนี้ก็คือผันตาม ผันตาม subject นะคะ Они ут นะคะ ก็ они будут นะคะ Они будут ตอบเป็น positive ก็จะตอบว่า да они будут смотреть телевизор นะคะ Они будут смотреть телевизор ลอกไปเลยนะคะ ตามไปเลยนะคะ เป็น negative ก็แค่ตอบว่า нет นะคะ negative ก็แค่ตอบว่า нет они не นะคะ нет นะคะ Они Не будут นะคะ они не будут นะคะ ก็ลอกไปเลยนะคะ ประโยคหลังลอกไปเลย แบบนี้เลย แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรูปของ future form of verb in Russian นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับฟังรับชม